สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ใกล้วันขึ้นปีใหม่อีกแล้วนะคะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ผ่านไปเร็วเลยนะคะ ค่ะ แล้วได้อะไรกับวันเวลาที่ผ่านไปบ้างนะคะ ก็หาความสุข ใช่ไหมคะ ทุกคนเหมือนกันค่ะ ก็แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้นนะคะ พอดีวันนี้อยากจะมาขอพูดถึงเรื่อง ถ้าสมมติเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย แน่นอนเรามีการทำงาน มีประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็เยอะอะนะคะ หลายอย่าง แล้วก็ถ้าคนที่ทำงาน เก่ง ทำงานได้เยอะนะคะ ก็ จริงๆแล้วการทำงานเองอะนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคนที่ทำเป็นนะคะ แต่ถ้าคนที่ทำไม่เป็นก็ทำไมคะ ก็ยาก ถูกไหมคะ แต่ว่าการที่เราจะฝึกคนให้เก่ง ให้ทำงานเป็น ให้ทำงานดี ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ยากค่ะ ต้องใช้เวลา และก็ความอดทนมาก เพราะแต่ละคนเนี่ย ก็ ต่างกันนะคะ ในการฝึก ดิฉันเคยฝึกเด็กคนหนึ่งขับรถนะคะ ขอยกตัวอย่างเรื่องขับรถ กว่าจะขับรถเป็นนะคะ เชื่อไหมจำได้ว่า รถคันที่ใช้เนี่ยค่ะ ก็ราคาก็แพงใช่ไหมคะ ไม่ใช่คันที่ใช้อยู่นี้นะคะ อีกคันหนึ่งเป็นก็ก็แพงค่ะ ก็เราก็รักรถนะคะ แต่ความที่ถ้าเราไม่ปล่อยให้ขับ เขาจะขับรถคันใหญ่ไม่ได้เลย นะคะ ก็ต้องใจถึงๆหน่อยใช่ไหมคะ แล้วกว่าจะขับเก่ง ขับเป็นขับคล่อง สามารถไปต่างจังหวัดได้ ต้องปล่อยค่ะ ปล่อยให้ขับ ยอมที่จะแบบมีความเสี่ยงนะคะ <laughs> ความเสี่ยง อันนี้อาจจะต้องคนที่เป็นเจ้าของเท่านั้นถึงจะรู้สึกความรู้สึกนั้นได้นะคะ แต่ว่าเพราะเรารู้ค่ะนะคะ ไม่ลองไม่รู้ แล้ววันนี้ก็มีเด็กที่เราก็ต้องให้ลองนะคะ ไม่นั้นหลายๆเรื่องค่ะ นะคะ ไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกค่ะ ยิ่งถ้าเราไม่ได้ทำด้วย แล้วถ้าพูดอย่างเดียวเนี่ย ยากค่ะ ที่คนจะฟังนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยจะไม่ทำตามคำพูดของคนค่ะ เป็นปกติมาก คนเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย ถ้าเขาเห็นว่าคนนี้ทำงานนี้แล้วเก่งดีสำเร็จเขาจะก๊อปปี้ได้นะคะ แล้วก็จะเชื่อฟังได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่ได้ทำ แต่แม้มีประสบการณ์เนี่ย แล้วพูดยังไงก็ยากค่ะ นะคะ นอกจากเขารู้ว่าจริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะ แต่ก็ไม่มีใครรู้ก่อนค่ะ ต้องทำไมคะ ต้องผิดพลาดก่อนค่ะนะคะ ทุกคนเหมือนกันค่ะ ต้องผิดพลาดก่อน ชีวิตนะคะ ความสำเร็จไม่ได้ โรยด้วยดอกกลีบดอกกุหลาบค่ะนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าภูมิใจเถอะนะคะ ว่าการทำงานที่มุ่งมั่นตั้งใจ ไม่มีไม่สำเร็จค่ะนะคะสำเร็จมากน้อยก็อย่างนั้นแหละนะคะ ก็อยู่ที่ กรรมแล้วก็ผลของกรรมด้วยเอาเข้าล็อกเลยนะคะ เพราะจริงๆก็เป็นอย่างนั้นค่ะนะคะ ก็ขอให้ อดทนแล้วก็ สู้ๆนะคะ ทุกคนก็ ต้องการสิ่งที่ดีๆด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องทำดีด้วยนะคะสำคัญอย่าลืมค่ะนะคะ ความรู้เป็นประโยชน์ไหมคะ เป็นประโยชน์มากค่ะ แล้วถ้าเรารู้ว่าสิ่งใดดีเป็นประโยชน์นะคะ เราจะไม่บอกให้คนอื่นรู้หรอคะ นะคะ ก็อยากจะบอกว่า ชีวิต นะคะ เราก็ได้มาหมดแล้วทุกคนน่ะนะคะ อายุป่านนี้ก็ได้สิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ แล้วเวลาที่เหลืออยู่นี้ค่ะ ก็ถ้าเรารู้จักชีวิตด้วยก็เป็น เป็นชีวิตที่มีค่ามากนะคะ มีเวลาก็ศึกษาธรรมะด้วยนะคะ เป็นความรู้ที่ติดตามไปได้ทุกสถาน แล้วก็ตรงแล้วก็จริงนะคะ นำให้ชีวิตดำเนินไปในหนทางที่ถูกด้วยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ฟังธรรมะกันนะคะ